ขณะนี้นะคะหลวงพ่อฟ้าไทยก็กําลังเรียกทีมของผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาประชุมนะคะซึ่งวันนี้เป็นวันบวรค่ะวันนี้ันด้านนี้ค่ะซึ่งวันนี้เป็นวันบวรบวรนะคะบ้านวัดและโรงเรียนค่ะนะคะงานเจครั้งนี้โอ้โหครั้งนี้ห้าเสาห้าสกันอย่างสร้างสรรค์ มนด,ด้านหาได้ไหมคะขอบคุณคะ่ะนะคะประก็ตอนนี้นะคะเริ่มเรียกผู้ใหญ่รวมตัวกันแล้วค่ะส่วนจะไปในเรื่องไหนที่ทางไหนแต่อาหารเจนี่แหละคือมังสวิรัตดังนั้นมังสวิรัตจึงเป็นอาหารเจด้ะะวยงานเจครั้งนี้ไม่มีหลวงปู่อยู่ด้วยนะคะ เป็นครั้งแรกเลยนะคะเป็นงานเจครั้งนี้ไม่มีหลวงปู่แต่ว่าแล้วมันจะมีความสําคัญและจะไปยังไงต่อคะท่านกัทนิมลก็ไปตามที่หลวงปู่ท่านพาทำนั่นแหละบุญยาวุฒิหมายเลขหนึ่งเลยท่านกัทก็จะพบท่านแสนดินนะคะซึ่งเป็นอดีตเป็นประชาเนาะเป็นประชาที่ติดตามหลวงปู่มาตลอดนะคะคารเชลเลยค่ะกัทนิมลค่ะเทศกาลกินเจนี่เป็นเทศกาลที่จริงๆทั้งชาวไทย ชาวจีนหรือทั่วโลกอ่ะเขาถือกันว่านี่จะต้องมาเรียกว่าถือศีลกินมังสวิรัตกินเจเนี่ยให้ได้บริสุทธิ์ในช่วงอย่างน้อยก,ก็10วันแต่ชาวศกเราทํามาเป็นปกติละแล้วก็ใช้เรื่องของบุญยวุฒิหมายเลขหนึ่งที่พ่อครูได้ใช้ทํางานศาสนานี่คือการทําศีลข้อหนึ่งให้บริสุทธิ์ขึ้นด้วยการกินมังสวิรัตหรืองดเว้นการรับประทานเนื้อสัตว์นี่แหละเพราะว่าทําให้จิตใจคนเนี่ยเกิดความเมตตาต่อสัรพสัตว์ขึ้น นะซึ่งเ,เราทํามาตั้ง40-50ปีแล้วนะน,นั้นอย่างที่อุทยานริโยมนี้ก็หลาย10ปีละเป็นมหากรรมที่ชาวโศกโดยเพราะแถวอุบลเนี่ยติดเก่าเอ่ยจะได้ทําที่บ้านราชเองจะมารวมตัวกันที่ร้านเนี่ยหลายร้อยคนมาเพื่อปรุงอาหารเจหรืออาหารมังสวิสรัตเนี่ยให้คนที่อุบลเนี่ยมารับประทานนะก็เป็นการเผยแพร,แพร่สินข้อหนึ่งให้ทำให้บริสุทธิ์ขึ้น เพราะว่าถ้าเรายังกินเนื้อสัตว์อยู่เนี่ยเราก็ไม่สามารถเ,าเห็นสัตว์แล้วเราเมตตาแต่กินมันอย่างเงี้ยคงไม่เมตตาจริงนะแต่เมตตาจริงก็คือการงดเว้นเอาชีวิตคนอื่นมาต่อชีวิตเราไม่หดร้ายรุนแรงไม่เบียดเบียนกันกินมังสวิรัตนีดอยู่ได้เราพิสูจน์กันมา40 50, 50ปีแล้วชาวโศกเนี่ยรับประทานมังสวิรัตเนี่ยสุขภาพแข็งแรงนะแล้วก็เศรษฐกิจก็ดีด้วยเพราะว่าเนื้อสัตว์แพงเนาะ <c oughs> กินผักกิน ผลไม้กินพืชเนี่ยสุขภาพดีแล้วก็ร่างกายแข็งแรงที่สุดกันมาจนเรียกว่าสายสิบปีละเป็นผลดีแล้วก็ชาวโศกเองเนี่ยแต่ก่อนคนก็ไม่ค่อยรู้จักว่ากินเจกินบังเป็นไงหรอกแต่เราเผยแพร่ไม่เฉพาะช่วงเทศการกินเจแม้กระทั่งโรงบุญมางสระตามวันสําคัญต่างๆวันที่5้ธันวาก็ตามวันแม่ก็ตามวันพ่อวันวันแม่อะไรเงี้ยหรือวันเฉลิมพระชนของในหลวงราชนีเนี่ยเราก็ จัดตรงบุญมังสรัติแจกฟรีด้วยนะแจกฟรีให้คนกินอาหารเจหารมัสรัติเนี่ยได้รับประทานกันเขาก็จะมีตัวอย่างว่าอ๋อมีการกินมังสรัติเนี่ยกินได้สุขภาพดีแข็งแรงเผื่อบางคน,นสนใจจะกินต่อหมด10วันแล้วก็ไปต่อและกันไหนไหนสิวันนี้ยังอยู่ได้เลยสุขภาพก็ดีด้วยไหนไหนก็ต่อละมีหลายคนก็ทําเช่นนี้ก็ลดการกินเนื้อสัตว์ลดความโหมดร้ายรุนแรงก็เป็นบุญบุญ,บญนี่มีในสําคัญ สำคัญที่คนไม่เข้าใจกันมากก็คือว่าก็ครูเอามาเผยแพร่คือว่ามันต้องถึงขนาดลดอาการกิเลสได้ด้วยแลเพราะศินข้อหนึ่ง่ยลดอาการโทรสะความไม่ชอบใจความหมุดิงิดความรําคาญเนี่ยให้ออกไปจากจิตใจเราได้นะนที่เรามารับประทานอาหารเจหันมงังสรัตเนี่ยเราก็ต้องชําระล้างจิตใจของเราด้วยการที่คนมาทํางานร่วมกันเป็นหมู่เป็นกลุ่มหลายร้อยคนแต่มีความสงบเรียบร้อยดี ไม่มีเรื่องทะเลาะเบาแหวงไม่มีผลประโยชน์ฉกชิงวิ่งราวหรือโกงกันสินข้อหนึ่งสินข้อหนึ่งเนี่ยจะเรียกว่าบริสุทธิ์ขึ้นเพราะว่าเราทํางานด้วยจะมีเรื่อมีผัดสะกระทบสัมผัสกันคนนี้เห็นดีอย่างนั้นอย่างนี้แต่สามารถอยู่ร่วมกันได้นะอย่างเรียกว่าเมตตาต่อกันนะหนักนิดเบาหน่อยอะไรงเงี้ยก็ให้อภัยกันได้ในการทํางานหลายร้อคนแต่ไม่เกิดเรื่องเลยหลายสิบปีเราไม่เห็นมี คนมา500คน400คนทํางานด้วยกันจะทะเลาะก,กันนะยังมีแต่ความสามัคคีไปเรื่อยนี่คือผลที่หลวงปู่ทำมาหลายสิบปีแล้วมันเกิดความตั้งมั่นความเป็นบุญนิชาระกกิเลสโดยเพราะสินขก้อหนึ่งอย่างที่ว่าแหละโทสะมันลดลงความแข่งดีกันอ,อุปกิเลสลดลงคนชาวโสกไม่เฉพ,าะ,เพาะชาวบ้านราษนยหรือชาวญาติธรรมรอบๆติดเก่าก็ตามเนี่ยได้ทําบุญมาแล้วลดกิเลจึงกินเจยอย่างเป็นบุญกินมังอย่างเป็นบุญเพราะได้ลดกิเลสโทสะไปจากจิต พอกีเรตโทรสาวออกไปจาก,กจิตเกียรติขอ้สอสินข้อที่2ลดความเห็นแก่ตัวอีกก็เลยมาเสียสละลงตัวกันะนักงานที่นี่หลายร้อยคนทำงานฟรีหมดเลยในช่วงเทศกาลกินเจเป็นไปได้ยังไงไม่เสียค่าแรงสักบาทเห็นไหมเพราะนั้นทําไมเราถึงขายถูกได้ขนาดนี้อาหารเจบางข้างนอกอาจจะราคาถุงละ 50- า0แต่ที่นี่ยังคงราคา20 30อะไรได้อะไรเงี้ยบางอย่างก็แจกฟรีได้เลย เรียกว่าเป็นลักษณะบุญนิยมคือมีการให้การศิละการทานออกไปในสินข้อหนึ่งทานโทษาออกไปสินข้อทสองลดความตนีเห็นแกตัวออกไปอีกเนี่ยสินข้อ3ก็ระวังสังวรรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเราจะปรุงแต่งอะไรให้ประชาชนกินมังคัตเนี่ยกินแล้วมีมีสามารถกินได้ด้วยโดยไม่เสียสุขภาพด้วยนะเนี่ยเพราะาถ้าเราปรุงแต่งมากๆเอาสารพิษเอาไปเราคนอาจจะชอบกินนะแต่เราไม่ทําเพราะว่าทำให้คนกินสุขภาพเสียเราก็ไม่ทํา ผักพืชผักเนี่ยพยายามไร้สารพิษใ้เยอะที่สุดอย่างเงี้ยก็เป็นสินข้อที่3มที่เราสินข้อที่1ถึงสิน้อที่3ที่เราพยายามเพิ่มขึ้นอีกกิจตรงรนี้ขอโอกาสนิดนึงนะคะตรงนี้ท่ากนกำลังจะบอกว่าตั้งแต่การผลิตตั้งแต่ต้นน้ําเลยมันเป็นกระบวนการที่ผลิตกันเองเหรอคะถึงได้เศรษฐกิจอวัตถุดิบส่วนใหญ่เราจะพยายามผลิตเองนะแต่บางปีเนี่ยมันไม่ทันจริงๆก็จะซื้อตลาดบ้างแต่พยายามให้น้อยที่สุดผักบุ้งนี้ปีนี้ปลูกเป็น10บสิแปลงเลยผักบุ้งจีนเนี่ยนะตัดกันมาผัด พุงไฟแดงขายกันราคาถูกๆร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยวัตถุดิบพริกเอยแต่พริกน่าจะทาไม่ไม่พอคือพยายามให้ไร้สารพิษที่สุดเครื่องปรุงก็เหมือนกันผลิตเครื่องปรุงเราก็มีต้าอิ่วเต้าเจี้ยวของเราเองอะไรอย่างเงี้ยคือพยายามแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะสำหรับที่นี่แต่พยายามเพราะว่าถ้ามันเยอะจริงๆเราทําไม่ทันเราก็อาจจะซื้อตลาดบ้างแต่พยายามเลือกสรรไอ้ที่มันทำให้คนเนี่ยสุขภาพดีที่สุดนะ ต้องผัดแกงทอดทุกอย่างปรุงแต่มาเพราะว่า,า,นานร้านอาหารมังสวรัติที่นี่รสรสชาติอาหารหรือว่าการปรุงอาหารเนี่ยให้เข้ากับท้องถิ่นมีปลรราร้าเจด้วยนะส้มตำเจส้มตำไทยส้มตำลาวส้มตำสุขภาพแบบหมอเขียวก็มีอะไรเงี <c> ้ย <oughs> คือพยายามทําให้มันสุขภาพดีไร้สารพิษให้ได้เยอะที่สุดแล้วก็มีความหลากหลายเพราะว่าถ้าเราทำแบบสุขภาพแต่ไม่มีคนกินก็มีประโยชน์ อันนั้นความหลากหลายจริงเป็นความสาคัญของที่นี่อาหารมีทั้งไทยภาคกลางนะภาคใต้ยามข้าวยำภาคเหนืออะไรน้าเงี้ยวอะไรเงี้ยน้ําพริกนุ่มอะไรเงี้ยภาคกลางน้ําพริกต่างๆอย่างเงี้ยหรือว่าแกงเผ็ดแกงทอดอะไรก็แล้วแต่อาหารจีนก็มีโอ้หลายชาติด้วยเหรอคะอาหารอินเดียก็มีแกงแขกอะไรเงี้ยอาหารฝรั่งก็มีอะไรเงี้ยเรียกว่ามีความหลากหลายขนมปังก็ ฝรั่งเศสไง oh. คือต้องหลากหลายเพราะว่าคนสมัยนี้ก็อาจจะก,กิเลสเยอะหน่อยแล้วก็ต้องกลุงแต่งให้เขาพอกินได้ไม่ใช่ว่า,ามาแล้วเจ๊บบวาะอะไรกินไม่ลงไม่ไหวเหมือนกันนะสำหรับคนที่เขายังติดรูดรถเข็นเสื่อมบัตรก็ต้องอนุรุมให้ประมาณหนึ่งแต่ไม่ทําให้เขาสุขภาพเสียไม่ใช่เขาติดรสชาติจนกินแล้วสุขภาพเสียแต่ให้เขารู้สึกว่าเออกินอาหารมีสุขภาพดีได้ด้วยอย่างน้ําปั่นผักเราเนี่ยกินแล้วสุขภาพดีรสชาติก็ไม่จัดจ้าน ถ้าปรุงแต่งเยอะๆเพราะลูกค้าที่นี่จะมีลักษณะคือเขากินกับเรามาหลายปีแล้วนะจนเขารู้ว่าที่เนี่ยอาหารเพื่อสุขภาพเขามากินเพื่อสุขภาพไม่ได้กินเพื่อความอร่อยเพราะนั้นถ้าเราปรุงแต่งเยอะๆบางทีเขาบอกโอ้ยอย่างนี้ไม่สุขภาพละร้านอาหารไม่สุขภาพละหวานเกินไปอย่างเงี้ยรสจัดเกินไปเขาก็ไม่ชอบอย่างเงี้ยเราก็รู้จริตนิสยัยแล้วก็พยายามชักนําให้เขาไปสู่ทิศทางสุขภาพดีหรือศีลให้ได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นพวกเราก็ได้ทำบุญลดกิเลสตัวเองได้เสียสละ แต่ละคนมีแรงกายแรงใจก็มาทุ่มให้ตลอด10วันสิบคืนนะทั้งเด็กทั้งเรียนทั้งผู้ใหญ่อะมาที่นี่หลายร้อยคนทํางานฟรีให้หมดคือนี่คือการทําบุญในแต่ละปีเป็นเทศกาลบุญใหญ่ปลดปล่อยชีวิตสัรพสัตว์ปลดปล่อยสัตว์ในตัวเองด้วยสัตว์ร้ายสัตว์ความโกรธนะสัตว์โทสะสัตว์ความรุนแรงสัตว์ความโลภเนี่ยสัตว์ที่จะติดในรูปร่นีน้ก็ ลดออกไปลดออไปพวกเราเป็นบุญเราก็มีความเสียสละคนมากินเขาก็ได้ซึมซับสิ่งนี้ไปทุกปีทุกปีทุกปีกปนะก็เชิญน,นะใครจะมาอยู่แถวนี้จะมาเป็นสมาชิกช่วยทําอาหารหรือจะมาช่วยกินก็ได้ไม่มีปัญหาท่าน,น <พอ S 1> คะขออนุญ,ญาตท่านเติมนิดนึงได้ไหมะคะว่าในฐานะที่ท่านก็เคยเป็นอดีตแพทย์เนาะ ก็ในเมื่อที่เท่าที่ฟังดูนะคะท่านบอกว่าอาหารนี้มันก็มีผลต่ออารมณ์ต่อสุขภาพแล้วใช่ไหมคะตอนนี้อยากจะไปในวงที่กว้างขึ้นนะคะว่ามันจะหากว่าเป็นอย่างนี้มากขึ้นมากขึ้นมันจะช่วยเหลือโลกอันนี้แหละคือการกู้ชาติกู้โลกภัยธรรมชาติยังไงคะมันมีภูมกร้อนตอนนี้ธรรมชาติมันแย่เพราะคนเนี่ยกินเนื้อสัตว์เนื้อสัตว์นี่ทําให้เวลาผลิตเนื้อสัตว์1กิโลกรัมเนี่ยเขาวิจัยมาแล้วว่า มันต้องใช้ปลูกพืชอีกจํานวนมหาศาลเพื่อให้ได้เนื้อสัตว์1กิโลกรัมต้องใช้พืชกี่สิบกี่ร้อยเท่าแล้วต้องใช้พื้นที่ในการปลูกพืชอีกเยอะแยะที่จะทําเนื้อสัตว์ถ้าเราลดการกินเนื้อสัตว์หมายความว่าเรากินพืชโดยตรงก็ไม่ต้องเอาพืชนไปแปรรูปให้สัตว์กินแล้วส,สัตว์มากินอีกก็ลดโลกร้อนได้อย่างมหาศาลเลยละ่ะแล้วการกินอาหารบางชนิดัเนี่ยทำให้ตัวเองสุขภาพดีลดการเป็นมะเรง็งอย่างนี้เป็นต้นเศรษฐกิจชาติก็ไม่เสีย จะต้องใช้เงินแห่งชาตินี่มารักษาคนเป็นมะเร็งให้เคมโมให้อะไรในแพงเยอะมหาสารต้องตรวจซีทีตรวจ m r i อะไรเงี้ยใช้เงินเยอะต่อคนเป็นมะเร็งคนหนึ่งถ้าเรากินอาหารบางสัตว์เราก็ลดความเจ็บป่วยเราเองก็ไม่ต้องป่วยไม่ต้องใช้เงินของประเทศในการรักษาตัวเองอย่างนี้เป็นต้นยกตัวอย่างง่ายง่ายว่ามีผลกระทบต่อทั้งตัวเองทั้งครอบครัวทั้งสังคมเศรษฐกิจถ้าคิดดูว่าประเทศไทยเนี่ยคนกินมาสักห้สิรลดการเป็นมะเร็งได้ลงครึ่งหนึ่ง ประเทศไทยจะลดงบประมาณในการใช้ใจ่ายคนที่สุขภาพดีเหล่านี้จะไปทําอะไรให้ประเทศไทยได้อีกเยอะใช่ไหมอย่างนี้เป็นต้นทําให้แค่การกินเพัดเรื่องเดียวถ้าทําได้นะประเทศไทยจเจริญอย่างโก้าวกระโดดสิบเท่าร้อยเท่าเลยละ่ะเงินก็จะเหลือเพราะไม่ต้องไปรักษาคนก็สุขภาพดีไปทําอะไรได้อีกเยอะแยะแล้วก็คนจิตใจดีขึ้นใช่ไหมคนใจดีขึ้นเมตตาขึ้นช่วยเหลือขึ้นประเทศไทยก็จะเป็นมหาอำนาจแห่งความเมตตาปลูกพืชปลูกผักลดการกินเนื้อเป็นปลูก ไม่ต้องไปปลูกอะไรที่ทําเนื้อสัตว์นะนะก็ปลูกพืชเยอะๆเอาไปแจกคนอื่นได้อีกอย่างนี้เป็นต้นแต่มันจะเป็นไปได้ไหมคนท้า5จะกินมังยังไม่ได้ก็เริ่มที่ตัวเองก่อนนะตัวเองกินได้ปีนี้10บวันมากินเจร่วมกันสุขภาพแล้วก็ดีเศรษฐกิจแล้วก็ดีสังคมแล้วก็ดีประเทศชาติแล้วก็ดีกู้ชาติได้แล้วนะไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องไปแก้ไขรัฐมนูญอะไรเนี่ยมันช้าสู้ทําที่ตัวเองได้เลยแล้วก็ชวนเพื่อนชวนฟง คนที่ชวนน้องชวนพ่อแม่พี่น้องตัวเองเนี่ยกินเจกินมังสิบวันช่วยได้ทันทีนั่นบอกขอถามนิดหนึ่งได้ไหมคะว่าเอ๊ะทำไมบางประเทศก็ปลูกผักเยอะนะพากินผักกันเยอะแล้วทำไมยังเกิดสงครามอยู่ล่ะคะอย่างอิสราเอลไม่รู้ประเทศอื่นเขาปลูกเพื่ออะไรล่ะปลูกเพื่อขายไงขายเอาตังค์มาแก่ตัวเองแล้วไม่ได้ถือศีลด้วยกินเจเนี่ยไม่ใช่ว่าจะทําให้อ่ดีได้อย่างเดียวคือต้องถือศีลด้วยก็เพนีนะถือศีน กินเจเพราะสิ่งข้อที่หนึ่งเนี่ยใจเราเนี่ยลดโทสะมีอาการไม่ชอบใจปุ๊บรีบเอาออกไปนะจัดการมันเลยอาการโกรธปุ๊บลดมันเลยด้วยความเมตตามันไม่มีอะไรดีเลยนะเอาอาการไม่ชอบใจอาการไม่ยินดีอาการแบบหมุดกิดอยู่ในตัวเองมันดีนักเหรือใช่ไหมเราก็สอนตัวเองอบรมตัวเองเตะมันออกไปด้วยจิตใจเราที่มันเข้มแข็งขึ้นขนาดเนื้อสัตว์เรายังไม่กินเลยใช่ไหมเออสัตว์เรายังเมตตาได้คนทําไมเราจะเมตตาไม่ได้เห็นไหมถ้าประเทศที่เขา ปลูกผักเยอะๆแล้วเขาก็ทําจิตใจให้มีเมตตาถือศีลกินมังด้วยรับรองประเทศที่ปลูกผักเยอะอาไปจ่ายเนี่ยมันไม่มีสงครามหรอก <Rey> ใครจะมาอะไรฆ่าเราเหรอแล้วบอกไม่ต้องฆ่าหรอกฆ่าเราก็เสียประโยชน์เราปลูกผักให้คุณดีกว่า <S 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 2> <S 2> เออคุณฆ่าเราคุณไม่ได้กินผักเรานะถ้าคุณไม่ฆ่าเราเดี๋ยวปลูกผักให้คุณกินนะไร้สารพิษนะคุณหายป่วยด้วยนะฆ่าเราไปทําไมใช่ไหมเราไม่ได้อยากจะได้ประเทศคุณอนะไม่ได้อยากอะไรจากคุณเรามีแต่ให้อะเรามีแต่ให้อย่างเงี้ยใครจะมาฆ่าเราใช่ไหมแต่ที่มัน ค่าเพราะว่ายึดห่วงไว้เอาไปขายเอากาไรอย่างเงี้ยเอาไปเบียดเบียนคนอื่นแม้จะปลูกพืชปลูกผักก็เบียดเบียนคนอื่นนกันนะอะไรอย่างเงี้ยสะสมอาวุธอีกอะไรอย่างเงี้ยตังนั้นก็พอจะสรุปได้ว่างานเจงานลดละเนื้อสัตว์นี้นะคะนอกจากอารมณ์ดีแล้วสุขภาพดีแล้วก็มีความเมตตาด้วยถูกต้องเพราะว่าอารมณ์ดีเนี่ยเราเราดีไหมสุขภาพเราดีไหมจิตใจเราดีไหมอยากเป็นไหมถ้าอารมณ์ดีเราก็เมตตาตัวเอง ถ้าเรายัางเมตตาตัวเองไม่ได้อารมณ์เรายังดีไม่ได้แปลว่าเรายัางเมตตาตัวเองไม่ได้นะเราจะเป็นเมตตาคนาอื่นได้ไงใช่ไหมละ่ะเพราะนั้นเราก็ต้องเริ่มที่ตัวเองนี่แหละถือศีลกินเจลดเนื้อสัตว์นี่แหละทําให้จิตใจเราเนี่ยบันเทาโทสะบันเทาอาการจิตที่มันหนุดหิดลาคาญใจเราไปให้เป็นคนที่อารมณ์ดีขึ้นอริสองของศีลข้อที่1เลยคือความไม่เดือดเนื้อร้อนใจจะเกิดขึ้นแก่ท่านที่ถือศีลข้อที่หนึ่งด้วยการรับประทานมังคลดเนื้อสัตว์นั้ว ยางอื่นจะตามมาแก่ท่านชีวิตก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะเชิญชวนขอบคุณค่ะสาธุไปอย่างที่ท่านแสนดินนะคะท่านได้บอกไว้นะคะหากแม้ว่าคนไทยนะคะได้เริ่มต้นกันที่ตัวเองก่อนนะคะในเทศกาลงานเจครั้งนี้เริ่มต้นกันทุกๆคนเลยนะคะท่านใดที่ได้รับได้ได้ยินได้รับฟังอยู่นะคะลองดูนะคะวันที่1ถึงวันที่11นี้ค่ะลงมาเริ่มต้นกันที่อุทยานบุญนิยมแห่งนี้นะคะนะคะ1ถึง11 ตุลาคมนี้ค่ะขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะที่จะมาเริ่มด้วยช่วยกันนะคะสะสางคลีนแอนเคลียในร่างกายของเราทุกๆคนนะคะเพื่อสร้างเสริมจิตวิญญาณที่ดีงามน,นะคะสุขภาพที่ดีและมีพลังที่จะดูแลตัวเองและดูแลสังคมกันต่อๆไปค่ะขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งค่ะ,จะเจริญธรรมสามนึกดีค่ะการให้ทานชีวิต จะเกิดเมตตาธรรมไม่เป็นเหตุแห่งการไปทําบาปในมหากรรมถือศีลกินเจวันที่สตุลาคมถึงวันที่11ตุลาคม2567หนึ่งมื้อกินเจมื่นชีวิตรอดตาย